ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาของเราเบาๆพอสบายๆทำใจของเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส แล้วก็เอาใจหยุดไปนิ่งนๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดอย่างสบายๆจะตรึกนึกถึงดวงใสหรือองค์พระใสๆก็ได้นะจ๊ะหรือจะวางใจเฉยๆก็ได้ให้นิ่งๆนุ่มๆละมุนละไม ให้หยุดในห,หยุดห,หยุดในห,หยุดนิ่งในนิ่งลงไปตรงกลางเบาๆนะจ๊ะสบายๆฝึกบ่อยๆทําบ่อยๆนะลูกนะและอีกหน่อยเราจะคล่องเราจะจำนาน แล้วก็ใจจะอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเป็นส่วนใหญ่ทีเดียวไม่ว่าเราจะมีภารกิจอะไรก็ตามใจจะไม่ค่อยจะห่างจากศูนย์กลางกายส่วนใหญ่จะอยู่เราจะคนทำเป็นแล้วเนี่ยเข้าเข้าถึงดวงธรรมถึงกายภายในหรือองค์พระ ทั้งหลับตาลืมตาเขาก็จะเห็นได้ชัดเจนชัดเจนพอๆกันใหม่ๆบางท่านลืมตาชัดกว่าหลับตาบางท่านหลับตาชัดกว่าลืมตาฝึกไปไบ,บ่อยๆมันก็จะชัดด้วยกันทั้งหลับตาและลืมตาคล้ายๆก,กับว่าเรื่องของลูกในตาเนี่ยไม่ได้ มีปัญหาหรือเป็นอุปสรรคต่อการที่จะหยุดใจในกลางกายและยิ่งเข้าถึงพระธรรมกายมันก็จะชัดจะใสจะสว่างจะเป็นองค์พระอันนั้นมันจะเป็นพระไปใสสว่างก็ต้องอาศัยการฝึกฝนไม่มีใครเก่งกมาก่อนฝึกเอาทั้งนั้น แต่บางคนทําได้ง่ายได้ง่ายกว่าบางคนเพราะว่าเขาสั่งสมกันมาข้ามชาติเขาทำบ่อยๆซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันก็ชำนาญกว่าคนที่นานๆทาทีก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาเหมือนกับการทำของหยาบนั่นแหละทำบ่อยๆก็ชำนาญ นานๆนำทีมันก็ไม่ค่อยคล่องก็ค่อยจำนานใจหยุดนี่ก็เหมือนกันต้องทำใหม่ปล่อยแต่ที่สำคัญมันมีความสำคัญต่อชีวิตของเราซะด้วยแต่เราปรารถนาที่จะเข้าถึงความสุขที่แท้จริงเราก็ต้องฝึกหยุดใจให้ได้ทุกวันอยากจะทำใจให้ใส ก็จะเตรียมตัวเอาไว้ถ้าหากเกิดอะไรฉุกเฉินก็จะต้องอาศัยฝึกกันทุกวันอยากจะได้เรียนรู้ความจริงของชีวิตเครื่องาราวต่างๆมันก็ต้องอาศัยทำบ่อยๆหย,ยุดใจบ่อยๆทุกวันเหมือนกันเาราะเราปรารถนาอย่างนี้แล้วก็ก็ต้องหยุดใจเปิดก,กันให้มากๆ จริงๆแล้วเราก็เกิดมาเพื่อการนี้แต่เรามักให้เวลากับสิ่งอื่นมากกว่าสิ่งอื่นดูน่าจะย่ยวนใจเรามากกว่าสิ่งนี้แต่ความจริงถ้าเข้าถึงจริงๆแล้วแล้วก็เราจะเห็นว่าภายในเป็นเรื่องที่น่าสนใจน่าติดตามน่าเรียนรู้กันมากทีเดียวเพราะฉะนั้นตอนนี้เราฝึก หยุดไปเรื่อยๆนะจ๊ะตั้งใจกันให้ดีให้ใจใสๆหยุดในยหยุดนิ่งในนิ่งลงไปอย่างสบายสบายแม้ว่าอากาศตอนบ่ายจะสู้ตอนเช้าไม่ได้เราก็ต้องฝึกขห้ยำนานทุกสภาวะอากาศฝึกไปเรื่อยๆ หยุดในหยุดนิ่งในนิ่งลงไปให้ใจใสไใสให้ใจมันสว่างสวัยถ้านั่งแล้วเนี่ยมันทึบมันตื้อมันแคบแสดงว่าเราได้ตั้งใจมากเกินไปแล้วละ่ะตั้งใจได้ไปบังคับใจหรือพยายามทำให้สมาธิมันเกิด ควบคุมมันมากเกินไปอย่างนี้ไม่ถูกหลักวิชานะจ๊ะถ้าถูกหลักแล้วพอวางใจแล้วมันต้องขยายต้องกว้างต้องไม่แคบนิ่งแต่ไม่แคบนิ่งแล้วก็ต้องขยายสบายโลง่งต้องโปรง่งโล่งใจโปร่งใจ จนกระทั่งกลืนไปกับบรรยากาศแล้วก็ความรู้สึกที่ร่างกายก็หดหมดไปเหมือนกับเราไม่มีตัวตนก็เหลือแต่ใจที่หยุดกันนิ่งแล้วก็หยุดในหยุดนิ่งในนิ่งลงไปทำอย่างเนี้ไปเรื่อยๆเ,เดี๋ยวก็จะชัดจะใสจะสว่างกันมาเอง ถ้าตั้งใจทําเป็นทุกคนไม่เป็นเป็นไม่มีแล้วถ้าตั้งใจกันฝึกฝนกันไปให้มีสติสบายสม่ำเสมอและกำมันสังเกตว่าเรามีสติกสบายไหมคือรู้ตัวอยู่ณกลางกายหรือณจุดที่เรารู้สึกสบายไปก่อนต้องนับไปก่อน แล้วก็ทำให้มันสม่ำเสมอคือให้ได้อารมณ์นั้นต่อเนื่องสติกสบายให้ต่อเนื่องแม้ยังไม่เห็นอะไรก็ตามจนกระทั่งถึงจุดจุดหนึ่งใจมันจะนิ่งนิ่งนุ่มนุ่มละมุนละม่อยแล้วมันก็จะขายายแล้วก็จะค่อยๆใส เหมือนใจมันตกตะกอนก็คล้ายๆกับเราเอาสารส้มไปแกว่งในตุ่มน้ำตะกอนมันก็นอนกน้นนหรือน้ำที่ใสๆเราฝึกหยุดใจเหมือนกันตะกอนของใจก็ตกลงไปหรือที่ใจที่ใสๆแล้วเราก็รักษาสภาพนั้นไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไปพยายามปรุงแต่งหรือไปเปลี่ยนแปลงอะไรนิ่งๆเดี๋ยวมันสว่างขึ้นชัดขึ้นใสขึ้นเหมือนไปอยู่ในที่สว่างและก็เห็นจดุดใสๆดวงใสๆหรือองค์พระใสๆมาให้เห็นซึ่งเราจะต้องระง,งับความตื่นเต้นให้ได้ เมื่อเห็นของที่ต้องใจของที่อยากได้ถูกใจเราเป็นดวงเป็นองค์พระก็ต้องทำใจให้เป็นปกติเก็บความรู้สึกยินดีปรีดาว้าให้ได้ใจมันก็จะได้นิ่งนิ่งนุ่มนุ่มต่อไปเดินทางต่อไป ทำใช้เฉยกับทุกสิ่งที่เราเห็นเดี๋ยวภาพนั้นก็นมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปคล้ายๆกับเรานั่งไปในรถมองดูรถที่สวนมาภาพสองข้างทางเป็นทิวทัศมั่งตึกรามบ้านช่องเสาไฟฟ้าผู้คนอะไรต่างๆเหล่านั้นเราก็เฉยเฉย เดี๋ยวเราก็ไปถึงจุดหมายจนได้ภาพทีเกิดขึ้นมาเหมือนกันแล้วก็เฉยๆนิ่งๆเอาไว้จะกระทั้งถึงจุดๆหนึ่งม,มันรวมหยุดสนิทมันก็จะตกศูนย์วูบไปเลยดวงปฐมะมรรคก็ลอ,อยเกิดขึ้นมาซึ่งตอนนี้แหละ เราจะตื่นตาตื่นใจมามีความสุขมากๆเบิกบ,บานทีเดียวแหละมันมีอารมณ์ที่อยู่เหนือของคำว่าความสุขนะ่มันมีมากกว่านั้นนะแต่เราก็ยังอับจนด้วยถ้อยคำว่าจะไปใช้คำว่าอะไร คือมันจะสบายมากๆเบิกบานมากๆแล้วเดี๋ยวใจก็จะแล่นกลับไปข้างในดวงก็ขยายเดี๋ยวดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณตาสนะที่เราได้ยินได้ฟังก็จะผุดขึ้นมาเกิดขึ้นสว่างสวัย นำความบันเทิงใจเบิกบานใจเราเพิ่มขึ้นใจเราก็จะเกลี้ยงเกลาเพิ่มขงินไปสะอาดเพิ่มบริสุทธิ์เพิ่มยิ่งเข้าไปถึงกายในกายถึงองค์พระถึงกายธรรมก็จะยิ่งบริสุทธิ์สะอาดสว่างสุขใสเพิ่มไปเรื่อยๆสว่างไปเรื่อยๆ ใจก็สบายสบายเฮลยหยุดไปลองฝึกไปหยุดไปนิ่งไปด้วยใจที่เยือกเย็นไอ้ลูกทุกคนสมหวังดังใจในการเข้าถึงพระรัตนาไตรในตัวทุกๆคนนะลูกนะต่างคนต่างนั่งไปเงียบๆนะจ๊ะ